ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะฮะ ก็ นะครับก็ทีแรกผมก็ว่าจะไม่ลงนะสำหรับช่องแอดทร ชาแนลนี้เพราะว่ามันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับอีก3วันเองก็จะสิ้นเดือนหวยก็จะออกแล้ว ทีนี้ทนเรียกร้องไม่ไหวสมาชิกอยากให้ผมลงนะครับทักแชทผมมานะไม่เห็น แอดทอนลงสูตรในช่อง YouTube เลยช่องแอดทร ชาแนลนะครับผมก็จะมาลงให้นะสมาชิกนะลงให้แค่3วันเองนะเพราะวันนี้วันที่26แล้ว26 27 28นะก็สิ้นเดือนนะ ที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงนะฮะเพราะผมนะฮะ แม่ผมเสียนะฮะแม่ผมเสียผมก็ต้อง งวนอยู่ กับงานของแม่ผมนะฮะได้ทำบุญให้แม่ผมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มีเวลาว่าง2-3 วันก็จะสิ้นเดือนนี้ นะครับผมก็ มาลงให้นะสมาชิกนะเดี๋ยวมันจะมีสูตรเข้าอยู่สูตรหลักหน่วยล่างเนี่ย8กับ5เนี่ย5ก็กระโดดขึ้นไปหลัก10อันนี้ก็จะเข้าต่อจากงวดที่แล้ว นะครับอันนี้หลักร้อยบนต่อจากงวดที่แล้วร้อยบนตัวเดียวเลยนะครับ ได้เลข5มันออก5 5 9 7นะฮะ5ก็มาที่หลักร้อยอันนี้ นะ เอามาดูไล่ดูก่อนสูตรไหนที่เข้าอันนี้7กับ9นะครับ เนี่ย ที่ผมลงให้ที่ผมโดนสมาชิกด่าว่าหาว่าผม ไปมั่ว อะไรมา อันนี้เดี๋ยวมาอธิบายกันนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนตัวเดียวนะเข้าต่อจากงวดที่แล้วงวดที่แล้วได้เลข9นะฮะ9ก็มาที่หลัก10นะฮะ เดี๋ยววันนี้ นะครับผมมาลงสูตรนี้ให้เลยนะสมาชิกนะสูตรนี้ สูตรเด่นบนตัวเดียวนี้แล้วก็ เนี่ย กับสูตรหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างตัวเดียวหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวเนี่ย มันเป็นสูตรเดียวกันแต่ คลิป ที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาน่ะ ผมลงให้ผมอธิบายไปแล้วนะครับเดี๋ยวมางวดนี้ก็มาว่ากัน เดี๋ยวค่อยไปสูตรเก่าๆอีกเนี่ย2สูตรเนี่ยเดี๋ยวค่อยไป คลิปวันที่27แล้วก็วันที่28ก็มาสรุปกันนะครับมีเวลาแค่3วันเองสำหรับช่องนี้นะครับ อ่ะ สมาชิกก่อนอื่นนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยช่องใหม่ของผมนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็แล้วก็อย่ามาฟังคำเตือนนะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะอยู่ที่ตัวของสมาชิกนะสมาชิกก็วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะสมาชิกนะอ่ะมาดูสูตรนี้กันก่อน สูตรเก่านะต่อจากงวดที่แล้ว นะ สูตรหลักหน่วยล่างปีเสือช่องแอดทร ชาแนลนะครับสมาชิกนะ อันนี้จะเป็นบิลเก่า นะครับบิลเก่าผมก็ลงให้นะครับอันนั้นบิลใหม่ ผมก็ลงให้ก็จะเป็นสูตรเดียวกันนั่นแหละฮะสมาชิกไม่ต้องสับสนนะครับ อ่ะ สูตรนี้แหละ ที่สมาชิกมาเม้นใต้คลิปนี้ หาว่าผมมั่วตัวเลขนะครับก็มั่วหมายความว่า มันเดินเข้ามาตามนี้แล้วก็งวดวันที่1/2/65เนี่ย ผมบอกว่าเลข3กับเลข5เนี่ยมาที่หลักหน่วยบนแต่งวดนี้เลข3มันกระโดดขึ้นไปหลัก10บนนะครับถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็ถือว่าเลข2ตัวก็ยังมาอยู่ นะมีสมาชิกบางท่านเข้ามาเม้นแล้วมาด่าผม หาว่า ก็จริงๆก็ผมก็บอกในคลิปนะว่ามันหลุดจากหลักหน่วยล่าง มันกระโดดขึ้นไปหลัก10ล่างก็เท่านั้นเองก็หาว่าผมมามั่วตัวเลขมันก็ไม่ได้มั่วก็ผมวงกลมไว้จริงๆแบบนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรกันนักกันหนานะสมาชิกนะก็ผมบอกว่ามันเป็นหลักหน่วยล่างนะแค่มันกระโดดเลข3กับเลข5มาหลักหน่วยล่างแต่มันไม่มาเลข3มันกระโดดขึ้นไปหลัก10บนโอก็เป็นฟืนเป็นไฟนะ เมนมาด่าผมนะครับ อ่ะงวดเมื่อกี้เนี่ย ได้เลข9กับ7กับ9เนี่ยฮะ นะครับ สองตัวเนี่ยมาที่ หลักหน่วยล่างจริงๆอ่ะมาที่หลักหน่วยล่างเป็นสูตรหลักหน่วยล่างผลออก นะครับผลออก57นะสมาชิกนะครับ อันนี้ไม่ได้แก้ตัวเลข ผมไม่ mark สีไว้ด้วยเพราะมันผิด นะครับมันผิดผมก็ไม่ได้ mark สีผมก็อธิบายว่าผมไม่ได้ mark สีเพราะมันหลุดจากตำแหน่ง ที่มันจะเป็นนะครับ ก็อย่าด่าอย่าว่าเลยนะสมาชิกนะก็ผมอธิบายให้แล้วนะครับเอาคนนี้มันก็มาเนี่ยฮะ นะครับเห็นไหมฮะ มันก็เป็นไปตามสูตรนะครับผมก็ไม่อยากให้มันมาที่ตำแหน่งหลักหน่วยเหมือนเดิมนะแต่มันกระโดดขึ้นไปหลักสิบไม่รู้จะพูดยังไงนะก็มาด่าผม นะครับเพราะผมเป็นแค่คนแค่คำนวณนะครับผมไม่ใช่เทวดาที่จะรู้ว่ามันจะมาตำแหน่งไหนแต่สูตรมันมาเป็นสูตรหลักหน่วยล่างสมาชิกอ้าววันนี้ วันที่ผ่านมาได้7กับ9นะมันออก57แล้วงวดนี้7ก็มาที่หลักหน่วยล่างเห็นไหมฮะ นะครับ พอมาที่หลักหน่วยล่าง คนที่ด่าว่าหาว่าผมมั่วตัวเลขอะไรเงี้ยนะ แล้วจะว่ายังไงฮะก็ด่าผมไปแล้วอะ ใช่ไหมฮะมันมาตรงไหมฮะตอนนี้มันก็มาตรง พอมาตรงแล้วก็มาด่าผมเสียหายไปแล้วผมจะเอาคืนได้ยังไงความรู้สึกใช่ไหมฮะสมาชิกนะก็ต้องเข้าใจกันตรงจุดนี้ก็ถูกนะมันมาที่หลักหน่วยเหมือนเดิมอันนี้มาที่หลักสิบผิดนะผมก็วงกลมไว้มันมาที่หลักสิบนะอันนี้มาที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะอย่าว่าอย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่าด่าอย่าว่าเลยฮะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมทำสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันอันนี้ก็สูตรเดียวกันนั่นแหละฮะมันเป็น2บิน มัน557นะครับ ก็ถูก นะครับก็7ก็มาที่หลักหน่วยนะฮะ นะ วันนี้ได้เลขตัวไหนเนี่ยสมาชิกไปดู เอาไปดูวิธีทำกัน วิธีทำก็ง่ายๆฮะ นำหลักร้อยบนนะฮะ1ครั้งมาบวกหลัก10ล่าง1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้งนะฮะ3ตำแหน่งเนี่ย5บวก5เป็น10บวก7เป็น17 7บวก1คงที่ก็เป็น18ก็เลข8มาไว้ตำแหน่งแรก8บวกเพิ่มไปอีก2แต้มก็เลข0วันนี้ได้8กับ0หลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะ แคปสูตรไว้ก่อนนะหลักหน่วยล่าง8กับ0วันนี้ นะครับสมาชิกนะ แคปสูตรไว้เรียบร้อยไปเติมเลย นะสมาชิกนะ ขออนุญาตสมาชิกนะฮะ เดี๋ยวมันจะสับสนกัน บินนี้ ไม่ต้องใช้กันนะมาใช้บินเก่านี่นะสมาชิก บินตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ ช่องแอดทอนตัวเลขพารวยนั่นผมมาเปลี่ยนเป็นช่องแอดทอน ชาแนลอันนี้จะเป็น ตั้งแต่ลงตั้งแต่หลังปีใหม่มาสำหรับสูตรนี้ นะครับงวดที่ 17/1 โน่น มาเรื่อยๆ ก็เข้าตามนี้ นะครับ อันนี้ งวดที่ได้02นู่นหลังปีใหม่ใช่ไหม ก็เข้าตามนี้อันนี้ได้0กับ8นะสมาชิกนะไม่สับสนนะ0กับ8 8กับ0ดิ ใช่ไหม8กับ0เดี๋ยวหาว่าผมเขียนเลขสลับกันอีกนะสมาชิก8กับ0ลงจริงให้เป็นงวดที่3นะสมาชิกนะ มันก็เป็นสูตรเก่า นะครับแต่คนที่ว่าผมบล็อกออกจากช่องผมไปแล้วนะ <laughs> ไม่เห็นก็ไม่เห็นผมอีกมีว่าผมไม่ใช่ว่าคนเดียวด้วยฮะสูตรเนี่ย มีว่าผม สามสี่คนด้วย นะครับ มาเม้นด่าผมอ่ะ <laughs> ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคอมเมนต์ด่าผมเรื่องอะไรแค่เนี้ย แค่ว่า เลข3มันกระโดดขึ้นไปหลัก10ด้วยครับว่าผม <laughs> ให้เลขมั่วอะไรกันอะไรโอ้ คนหนอคนนะสมาชิกนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง วันนี้ลงให้เป็นงวดที่4ลงจริงนะวันที่1/3/65ถ้าสมาชิกเก่งนะฮะสมาชิกไม่ต้องเข้ามา ดูผมคำนวณก็ได้นะฮะสมาชิกนะไม่มีใครว่าอะไรนะฮะสมาชิกนะผมดูลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะสมาชิกนะก็ได้8กับ0สมาชิกชอบตัวไหนก็ไปพิจารณาเองนะฮะสมาชิกผมเป็นคนคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันเท่านั้นอันนี้ไปผ่านไปแล้วสูตร ที่1ในคลิปนี้สูตรเก่าเอามาต่อกันสูตรเก่าอีก นะสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วเหมือนกันอันเนี้ย สมาชิก ใช่ไหมมันก็เข้าสูตรไหนที่มันเข้ามันก็เข้าสูตรไหนที่มันหลุดมันก็คือมันหลุดนะผมไม่มีเปลี่ยนแปลงตัวเลขใดๆทั้งสิ้น นะสมาชิกคนที่เข้ามาดูอ่ะต้องรู้สิฮะตัวท่านเองต้องรู้ นะครับว่าสูตรมันก็คือสูตรถ้ามันหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัย นะฮะ อย่างเช่นถ้ามันไปเนี้ยถ้ามันเป็นไปต่อเงี้ย ถ้าสมาชิก โอ้มันมาแน่นอนเลข9พูดถึงงวดที่แล้วนะมันมาได้จริงถ้าสมาชิกชอบเลข9สมาชิกนำไปพิจารณาแล้วมันออก597ใช่ไหม อ่ะสมาชิกมันก็มีเลข9อยู่ก็ถือว่าสูตรเข้าถ้าสูตรไหนมันหลุดสมาชิกนำไปพิจารณาแล้วมันหลุดนะผมก็ต้องฝากขอโทษขออภัยก็แค่นั้นเองสูตรนะไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะไม่จำเป็นต้องมาเม้นด่าเม้นว่ากันนะสมาชิกนะก็เข้าใจใจเขาใจเรานะสมาชิกนะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ เมื่อที่ผ่านมาได้เลข9นะผลออก597สมาชิกนะ597อันนี้เป็นสูตรเก่าเลยนะช่องนี้ไม่ได้ช่องนี้จะเอาสูตรเก่ามามีเวลาแค่3วันวันที่26 27 28เอง นะครับ ผมก็จะเอาสูตรเก่ามาไม่มีสูตรใหม่ นะครับ สมาชิกบางท่านบอกว่าเอาแต่สูตรใหม่มาลงสูตรใหม่มาลงแสดงว่าเปลี่ยนตัวเลขสูตรเก่าไม่เข้าก็เนี่ย สมาชิกท่านนั้นนะที่ว่าผมอ่ะ อันนี้ก็สูตรเก่า ถ้าสูตรไหนมันเข้าผมก็นำมาลงถ้าสูตรไหนไม่เข้าผมก็โละไปก็แค่นั้นนะสมาชิกนะก็ไม่มีอะไรต้องสับสน นะครับอ่ะงวดนี้ ที่ผ่านมา ก็ตามนี้เลย อ่ะก็ถูกนะ ไม่มีอะไรมากสมาชิก ถ้าสมาชิกคิดว่ามันไม่ใช่ตัวท่าน ปิดฮะ เลิกติดตามก็แค่นั้นเองก็มันก็จบไม่มีอะไรนะสมาชิกนะทำไมต้องผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องมาเม้นกวนเม้นว่าคนเขาคิดคำนวณให้นะอันนี้ผมก็ไม่ อันนี้ผมไม่ได้ว่ารวมนะว่าเฉพาะบางคนนะสมาชิกนะ ครับถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยอันนี้งวดที่แล้วนะเนี่ยได้เลย9ไม่มีแหกตาเอาวันนี้สูตรเนี่ยสูตรได้ตามนี้เลย สูตรก็คือสูตร นะครับ ต้องแยกแยะนะครับ สูตรนะนำหลักหน่วยล่างบวกกัน7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7ก็คือเอาเลข7เนี่ยบวกกัน7ครั้ง นะครับได้เท่าไหร่มาบวกเลข9คงที่งวดนี้ได้เลข8ลงท้ายด้วยเลข8นะ ลงท้ายด้วยเลข8นะงวดนี้ จะมาเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าสมัครอันเนี้ย สำคัญ สูตรมันมางวดที่แล้วอะ งวดที่แล้วเนี่ยสูตรมันมา วันนี้ สูตรได้เลข8มันจะมาหรือเปล่า ใครไปบังคับ ผมไม่มีสิทธิ์นะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับสมาชิกให้มาเชื่อตามนี้ นะ มันขึ้นอยู่กับตัวของสมาชิกจะเชื่อไหมล่ะ จะเชื่อไหมล่ะฮะถ้าไม่เชื่อก็มองผ่านๆไปนะฮะสมาชิกนะ ไม่จำเป็นนะครับต้องมาเม้นด่าเม้นว่ากันนะฮะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงจุดนี้ด้วย นะครับอันนี้ไม่ได้ซีเรียสคือเฉพาะบางคน นะครับ คนดีๆก็มีเยอะนะฮะสมาชิกที่ติดตามผมนะฮะก็ขอบคุณด้วยนะสมาชิกนะที่ติดตามกันนะวันนี้ได้เลข8นะสมาชิกนะมาเติมเลย ไม่การันตีว่าจะมาด้วย นะครับถ้าไม่ชอบเลข8มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะก็ตามนี้นะฮะลงให้งวดนี้เป็นงวดที่2ลงจริงงวดที่1/3 5/65นะถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พรุ่งนี้วันที่27เนี่ย27 28มีเวลาอีก2วันเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้เลยเอาสูตรเก่าเนี่ยทั้งหมดนี่แหละไม่มีสูตรใหม่มาปนนะครับ เดี๋ยววันที่28แล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูสูตรเก่า ที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วไปก่อนนะฮะแล้วก็วันที่28สิ้นเดือนก็มาสรุปทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็จบ นะฮะแล้วรอลุ้นอย่างเดียวนะฮะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ ขอบคุณที่ติดตามช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ